วัสดีครับพี่น้อง สิโทรหาลูกชายเด้ มืออนสิออกเพลงเก่าโมงแล้ว นอนหลับบ่บูลูกข่อยก็ได้น้องซี่แกม สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย ไปใส่มามื่อนี่
เดินงานใหม่ครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
มี เอฟ ซี ทักไหม
มีครับเยอะมาก
เขาว่าไง
เพราะว่าน้องซีแกรมมันบอ
<laughs> อุ้ยด่าล่าทางหนึ่งกับมาบ่เนี่ย เอฟ ซี กำลังเมืองด้วยเนี่ยตอน เอฟ ซี กำลังดูอยู่ด้วยนี่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพรุ่งนี้จะออกเพลงใหม่แล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับอยากดูแหละ
ตื่นเต้นเท่าไหน
เท่าฟ้าครับ
เท่าฟ้า ตื่นเต้นเท่าฟ้าปะนะ มือเงินจะออกเก้าโมงเช้าหนูจะตื่นอ๋อพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่
แสดงว่าเพลงตอนเพลงออกหนูอยู่อยู่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
อาฝากเพลงใหม่ เอฟ ซี เร็ว
ฝากติดตามเพลงใหม่ซีแกรมแล้วนะคะพรุ่งนี้เช้าตอนเก้าโมงนะครับ
พรุ่งนี้ผลงานเพลงพบรักที่พัทยา ใช่ไหม
<laughs> พบรักที่แม่กลอง
เออแม่กอง ไหนรอขอขอเกริ่นอีกสักรอบซีแบบ sample ก่อนจะฟังของจริงพรุ่งนี้
ใจประสงค์
ลุกขึ้นรอดีๆลูกมันบอมวนลุกขึ้นนั่งเออ
ใจประสงค์สร้างบุญ อาอย่างมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูเกมตุลูสาวเมืองแม่กลอง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องคานเว้าอย่างทางน้องอยากยาแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง สะพาย อีสาน
ปาด
ตกมือ
เอฟ ซี ทักว่าไงน้องซีเกมหรือเปล่าตีมือนี่เพิ่นไปย่างขบวนงานไหม เขาเรียกอะไรเป็นเป็นตัวแทนโรงเรียนเหรอ
มันเป็นหมอลำโรงเรียนครับมันเป็นหมอลำหุ่นที่แสดง
หมอลำอะไรที่หนูร้องเมื่อวานน่ะ หนูหนูร้องใส่ที่หนูใส่ใส่กับเอกผ้าสลงนะ มันเป็นกรอะไรสักอย่างที่หนูร้องนะ
ก่อนมักอายติไผ่บน
โมเมียมันเป็นกรอีกอย่างสักอย่างเป็นเรื่องเล่าก็เหมือนเหมือนบอกเรื่องเล่าสักอย่างนี่แหละ
จากก้าวกำพูดเคียนกลางแก่นน
เออมันคืออะไร
มันคือการกำเนิด กำเนิดสีไซครับก็จะลำแทนพูด
โอ้มวนตัวละเดี๋ยวพ่อจะให้หนูมาร้องมันร้องดูบนเวทีใหญ่ดูว่าหนูจะร้องนั่นมันเป็นดนตรีอะไรยังไงนะ
มันเป็นดนมันเป็นเอ่อทำนองอะไรกันก็ไม่รู้ครับครูสอน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาลอง test test ใส่เอ ใส่เวทีแสงทองฟินแลนด์ มือเก่าโมงเศร้าปักหมุดเด้อเจ้าของผลงานเพลง ไปขีดไปขูดหินปูนมา เรียกติ่มปากไว้ที นี่อุ้ยฟันคือขาวแท้อ๋อมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมลูกที่ที่มันดำๆตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นหินปูนตรงนี้น่ะ แปรงน้ำนอกกับแปรงมาสะอาดนะแปรงดูนะเขียวน่ะนะแปรงมันหอดจากสองนาที ไม่ใช่แปรงหนึ่งนาที
ยิ้มสบาย
ฟัน ฟันเธอนี่คือต้องดัดเยอะเลยว่าฟันเธอซ้อนเยอะมาก ใช่ หายกับฟันอันไดโนเสาร์พี่น้อง
<laughs>
เอาบัตรลำไทยแหละลำไทยตอนลำไทยหนึ่งท่อนสิลูก
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำศัพท์ใหม่อีสานไทยปนกันใจไอ้สันละมาเจอนอนางตาต่างลางเลี้ยงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็ขึ้นย่ำมองอีน้อง
มาสองเฮ้าจ้องมองตาผ้า
ยาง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 ขันยังอยู่ข้างงามเที่ยวลองไปต้องเฮาได้ไหวลองหัวบัด
พอแล้วมือยังฟังมือยังฟังพี่น้องมือยังฟัง <laughs> มันจะหลายปวดเอาเฝ้านอนเด้อมือเตือนเสาลวกไปโรงเรียน อยากเล่นน้ำทะเลแห้งแล้ววันที่หนึ่งจะพาไปเล่นวันที่หนึ่งหนูต้องร้องสดบนเวทีนะลูกนะ สดสดเพลงตัวเองร้องสดสดบนเวทีบนเวทีพัทยาเลย
โอเค
ขึ้นปกติหนูก็เคยขึ้นเครื่องบินอยู่ใช่ไหม
ไม่เคยจ้ะ
อันนี้ขึ้นครั้งแรกที่จะไปกับวันที่หนึ่งใช่ไหมที่พ่อซื้อตั๋วให้
ใช่จ้ะใช่ค่ะ
วันที่หนึ่งนี่สิซื้อตั๋วให้บินจากขอนแก่นไปลงกรุงเทพ แล้วพ่อจะรอรับหนูที่สุวรรณภูมิเด้อ กูขึ้นเครื่องแต่แรกต้องให้คุณครูถ่ายคลิป ตื่นเต้นแน่นอนกรี๊ดกร๊าดแน่นอนบอกเลย ขึ้นเครื่องบินสูงสุดฤทธิ์
คุณครูไม่คุยด้วยเหรอครับ
อะไรนะ
ไม่เอาคุณคุยคุณครูมาคุยด้วยเหรอครับ
ครูอยู่นี่ไหมล่ะ
อยู่จ้ะ
ไหนดูดู
คุณครูโทรหาแชทก็ได้ดิเชิญเข้า
หนูโทรหนูหนูโทรหาครูสิดึงครูเข้าได้ไหม